แห่งนี้กับกระดับแนวมาว่านางรุ่นนี้นั่นนะมีแนวขอบใจอยู่บ่เศร้าสะแล้วพี่น้องเออ
และหลังรุ่นนี้นางใดพวงมาลัยไหวหัวบอน ถึงยามหลับยามนอนใจอาวรณ์คือจังบ่าอยากเห็นหน้าผู้ซ่องถึง มีความหมายลึกซึ้งแฝงอยู่ในมาลัยคือมีความในใจผู้เพิ่นเป็นนอคนหอย รุ่นนี้คอยฝันพ่อชายใดนอ อยู่ใส่พี่ ขันพลาเฮามี สายแน่นแหนมาจองนาวคงเจอเจ้า ผู้ไฟหานาชายเอ๋ยละนา ตั้งแต่รุ่นนี้เดี๋ยวพวงมาไล่พวงนั้นมาไว้ในบอนนอน รุ่นนี้นะก็มีความฝันไปต่างๆนานา ลังคืนนะก็ฝันว่ามีงูใหญ่มากอดเกี่ยว ลังคืนก็ฝันว่ามีเทวดานางฟ้าพาขึ้นไปเล่นอยู่ทั้งสวงสวรรค์ แต่ว่าเอ้ย ให้รุ่นนี้ถามแน่เถอะเอ้ย มันคือคำโบราณเพิ่นว่าสันบอกว่านอนหลายก็ฝันหลายนั่นบอกสู่รุ่นนี้ฟังในเปียงเอ้ย
รุ่นนี้ ฟังไงได้น้องล่ะ เพิ่นกะว่านอนหลายกับฝันหลายนั่นล่ะ กินหลายกับขี่หลายกันคือกันนั่นล่ะน้องหลา สิไปซ่าอย่างความฝันมันบ่มีขาแม่น้องหลา ฝัน
จังสันบอกเอ้ย
ฝันไว้ลอยล้านตื่นสมองมีเงินจักบาทกับมีน้องหลา
เป็นจังสันสันบอกเอ้ย
เอ อไอ้สันละ โอ๊ย
เมียละเอ้ย
ผู้ใดโตดสันได้เลย
เสียงหาวตัวน้องหลาหาวอยากนอน
เอ้ยหาวบ่
มันเป็นกินเฉพาะโตได้น้องหลา แต่ว่าเหมือนนี้เป็นอย่างไงผู้รู้สึกว่าใหญ่ง่วงหาว นอนผิดปกติในน้องหลาเหมือนนี้
บ่แม่นแต่เป็นตะเอื้อยดอกกาเล่ก็เป็นนี่น้องๆก็เป็น
บ่ท่านได้เด็กสุภากันหิวนอนสันได้เอ้ย
ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกา6 โมงแรงก็น้องหลามันก็จิง่วงนอนไปแท้ โอ้ย เขาไปแยกย้ายกันนอนไปไงบ้างวันนี้ว่าต้องเฮ็ดอีหยังหรอกวันนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่มาแยกขอนอนนี่กันละกันเด้อกาเลย
แต่สันก็นอนอยู่น้ำรุ่นนี้เนี่ยล่ะเอ้ย
น้องก็สินอนอยู่นั่นละเอื้อย
นอนอยู่ของรุ่นนี้เนี่ยล่ะเอ้ย
ในยามนั้นกระนำเท่าได้เป่าแขนมาคนอยู่ในทาราผู้ได้พักแขนเท้าป่าผม ผ้ากันหาวผ้ากันง่วงหลับไหลไปทั่วกันในเวียงวังกสิทหารเฝ้ารักษาสแล้วผู้ฟังเอ่ย
เสียงแค่นอายเสียงเสียงเสียงแค่นอายเป่าเป็นลายละเด้อว่าลำยาวกันจากละเด้อว่าใจผู้บ้าเอากันจากละเด้อว่าใจผู้บ้าเอาเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแค่ แร่เล่นเล่นตรอยสาวเอ้ยหักไว้บ่ ตรอหล่อนหล่อนตรอยหักค่อยหรือหักผู้ใด แตรเล่นเล่นแตร หักแท้แท้บอกเคยเปลี่ยนใจ ค่อยเล่นละแค่นายออกลายว่าหักเจ้าหลายถึงตายก็สร้างนางคนโก คนโกโทโกฟังแน่อย่ามัวแต่เฝ้าพุ่งละเหล่าลอยมงโกน ดังจนจนละแค้นมนมาเป่าเอามือกุมเตาละแค้นเจ้าเป่ามาหยอดไปว่าละลาเอ้ยนักเอ้ยละหยอดหยอดไปว่าละลาเอ้ยนักเอ้ยอยากเป็นเคยของแม่เจ้าเดอยากเสมาสอนเพียงบอนเจ้าแต่นอกก็อยากสิต่อละต่อยต้องปักตุงตั้งยังตรงนี้ไทยเปเปมีผู้มาหักมาสมัครหัวใจเจ้าไปนอนนักน้องมีเครือของของใจเจ้าและไปข้าเจ้าและแต่เครือละสาวเป็นจุ่มปี หากเจ้านี้บ่มีผู้เชยชมอยากฟังคมดีกล่าวว่าหักนางทั้งอายทั้งอายผู้ทั้งอายทั้งอายผู้ทั้งอาย เสียงแค่อาย เสียงเสียงเสียงแค่นอายเป่าเป็นลายละเด้อว่าลำยาวกันจากละเด้อว่าใจผู้บ้า กันจากละเด้อว่าใจผู้บ้าเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแคน นั่งสะก่อนคุณแม่ กาขาวเท่าในเป่ามนต์คาถา ให้คนในกายาทั้งเมืองหลับได้ รวมทั้งองค์พันไทย รุ่นนี้หน่อยอ่อน คิดถึงตอนแต่ข้างนั่งน้องเที่ยวสวนพี่น้องเอ้ย คิดทอดคิดถึงองค์หญิงรุ่นนี้ตั้งแต่เข้าไปเที่ยวสวนดอกไม้ หักเขาหลายหลายคิดทอดหลายก็ยังว่าพี่น้อง เป่าเวทมนต์คาถาคนในเมืองนี่รับเบิดแล้ว รวมทั้งองค์หญิงรุ่นนี้พอ ว่าสิเขามาจอบเบิงเสยเด้ หาเทือเป็นไปได้สิขอหอมแก้มเบิงจักบาทเสยเด้แม่ เอ๊ะ คนใดเนาะคือองค์หญิงรุ่นนี้บ่เนี่ย เบิ่งไกลๆดู เอ้ยคงสิบ่แม่นดอกเวยทางนี่ เป็นดำๆแหล่ๆจังไดดอกทางนี่ เอ๊ะ หรือว่าฟังทางนี้เนาะ ทั้งนี้ก็บอกคือปันใดเว้ยเห็ดกูซูอยู่เว้ยแต่ละคนแม่ รับอีหลีบ้านี่ซุ่มนี่ <laughs> และองค์หญิงรุ่นเอ้า นี่เด้องค์หญิงรุ่นนี้ไหม องค์หญิงรุ่นนี้คนสวย แม่นหลับอีหลีเคยทำทาเนาะใส่เบอร์กระดาษหอมแก้มกระดาษ หลับอีหลีตัวนี่แม่ ปลุกเอากระไดสนะ องค์หญิงรุ่นนี้คนสวย ตื่นเถอะแม่ยังจังนอนคักนอนแน่เถอะเนี่ยว่าเคยนอนบ่ตื่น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 แล้วคนสวยคนสวยตื่นมาให้เบื้องหน้าจักบาทได้มามามา โอ้ยผู้จบผู้งามท่านเนาะองค์หญิงรุ่นนี้นี่แม่ ผู้ใดเป็นอย่าง
นี่เจ้าเป็นใครกันนี่ เขามาในห้องของเราจากไหน เจ้ารีบออกไปเดี๋ยวนี้นะบริษัทเขาเสียเสนาเอามาจับเจ้าไปตัดคอเดี๋ยวนี้
ตัดคอ
เฮ้ยไอ้กาเล่ เฮ้ย
องค์หญิง บ่ต้องเอิ้นดอกคนในเวียงในวังน่ะเขาเสกเวทมนต์คาถาคนหลับหมดแล้วมีเพียงองค์หญิงรุ่นนี้คนสวยคนเดียวนั่นล่ะที่บ่หลับน้ำมูนั่นนะ เอา
เจ้าเป็นผู้ใดกัน จึงเก่งกาจสามารถเป่ามนต์ให้คนรับในบัดเวียงบัดวัง แล้วประตูของเราล็อกไว้อยู่ดีๆเจ้ายังสามารถเข้ามาได้เจ้าเป็นผู้ใดบอกแล้วมาเดี๋ยวนี้นะ
องค์หญิงรุ่นนี้คนสวยอยากหูแมันบ่ ฟังดีๆเด้อ กาดำเอ้ย ก่อนสิเคยคำแจ้งแสดงโตต่อน้องพี่ วอนขอบารมี องค์อินถึงฝากฝ่ายมากลางดอกเลี่ยมบัง บ่เอียงให้นางคอยสวอยน้ำอย่าดื้อใส่ ให้เป็นมนต์ดลใจ บอกคำใดเป็นบ่วงของใจน้องให้บวยน้ำลารุ่นนี้เอ้ยคนทิ้งคือลุกเนี่ย
สีหนาวหนาว
เอาที
อย่ามาส่วนคิง
ลารุ่นนี้เอ้ย ไอ้นี่มาแต่กำบ้านอื่นดอกเมืองไกล มาอาศัยน้ำยาย ยาจำเด้อสวนเจ้า เป็นกาดำอุ้มเมาทั้งเป่งจานนครใหญ่ เพื่อนขับไล่ออกจากบ้านแต่ยังน้อยปล่อยลองแพ้ เป็นตะลุตนเบายิงรุ่นนี้
บอกเป็นตารู้โตนมันก็รู้โตนอยู่ดอก แต่เจ้าก็บ่ควรที่สิเฮ็ดจังซี่เด้
เอา ไปอีกแล้ว ย่างอ้อมกันอยู่นี่ละเฮา ลารุ่นนี้เอ้ย
อย่าลืมซื้อรุ่นนี้สมองมาเอิ้นดูเที่ย
ก็ซื้อรุ่นนี้เนาะ ลารุ่นนี้เอ้ยไอ้มาเจอฮักแท้แต่ศาสตร์ก่อนบุญพลา สายแน่นดึงชัยมาให้พบรุ่นนี้น้องเป็นคู่ของเธอ กาดำอาย องค์หญิงรุ่นนี้ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกมาน่ะเป็นความจริง เราเองคือหลานไส้ของยาจำสวนจังเลยนะ จำว่าได้ทีเดียวเนี่ยเมื่อนั้นองค์หญิงไปเที่ยวชมสวนดอกไม้ เขาก็ยังไปฟ้อนเกี่ยวอยู่นั่นนี่จำว่าได้เจีย
แสดงว่าสิ่งที่เราเห็นมันคือความจริงแม่นบ่
ก็พูดจริงแล้วเนาะ
แต่ว่า ขันเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นหลานของยาจำสวน บัดรุ่นนี้ไปเล่นน้ำยาจำสวนยามใดรุ่นนี้เขาบ่เคยเห็นหน้าเจ้าจักเทื่อ
องค์หญิงรุ่นนี้ ยาจำสวนบอกว่าบ่ให้คนหูจักบ่ให้บอกผู้ใดบ่ให้คนหูว่าซั่นถ้าผู้ใดหูว่าเรามาอยู่ในเวียงในว่างจังสิถือปาดข้อถิ่มแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยบ่ให้ผู้ใดหูเพราะฉะนั้นองค์หญิงรุ่นนี้หูแล้วขอกอดจักบาทเลยเนาะ กอด
กอดไงปะนั่นสม
กอด กอดกอดให้นะ
ขันว่าหนาวก็อีกกอดง่ายๆได้นี่
เสียงหมาตัวใดยีกป่ะเนี่ย ใส่
ไม่ยังไง
มาแล้ว
เอา
ไม่ยัง
เอาไปเอาไปเร็ว
พอท่านได้กอดอยู่
เร็วเร็วเราสิไปเจ้าสิถูกตัดคอได้ไป
โอ้ย โอ้ย
กำลังนอนแซ่บ
รุ่นนี้ เป็นตื่นไว้อย่างน้องหลาเสียงดังเอะอะบวยไหม โอ้ย พี่บ่ชอบบ่ชอบ พี่กำลังนอนหลับอยู่นี่เป็นยังไงเลยก็เสียงโอ้รุ่นนี้ก็เสียงดังแต่น้องหลา
ไง รุ่นนี้ว่ารุ่นนี้ส่งละเมอซื่อๆดอกเอ้ย
ละเมอ
จ้า
ว่าไม่เป็นใครบางไม่บ่น้องหลา เอ๊ะเอ๊ะ
ขี้งอนบ่เอ้ย
เอ๊ะ หรือรุ่นนี้กินอีหยังผิดกระบูดมาหรือเปล่านะวะ เอาจังสิเลยเสียรุ่นนี้พักผ่อนอยู่ห้องพวกเขาแยกย้าย แยกย้าย
ให้รุ่นนี้ไปนอนน้ำนะเอ้ย
แยกย้าย แยกย้าย อาเตย